รีวิว The Float House River Kwai จังหวัดกาญจนบุรีนะฮะเมื่อเข้ามานี่ฮะเห็นเตียงแล้ว นี่ฮะเครื่องชงกาแฟอัตโนมัติชุด snack กาน้ำร้อนนะฮะ ตรงนี้เป็นตู้เซฟนะ ตรงนี้เป็น ตู้เสื้อผ้านะฮะเรามาดูมุมนี้กัน มุมนี้ฮะโต๊ะอ่านหนังสือ นี่ เผื่อใครมีงานมาทำนะ ห้องน้ำครับมีไดร์ด้วย นี่ฮะ ตรงนี้เป็นโถสุขภัณฑ์นะฮะ ตรงนี้เป็นห้องอาบน้ำนะฮะอาบลงบนไม้เลย แอร์ครับ ทีวีนะครับผมนี่ฮะเตียงนอนของเรา แล้วเราก็จะนอนพร้อมกับชมวิวแม่น้ำแควนะฮะ โอ้สุดยอดมีม้านั่งด้วย นี่ฮะเขา อย่างนี้เลย อันนี้คือมุมนั่งเล่นนะฮะ ก็จะมีเสียงแอร์ นะฮะและทั้งหมดนี้คือ The Float House River Kwai จังหวัดกาญจนบุรีฮะ นี่ฮะ มุมเตียงนอนนอนไปพร้อมดูแม่น้ำแควไหลผ่าน สวยงามครับ ต้องมาพักให้ได้กับโรงแรมนี้ครับผม